ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะวันนี้รอบโปรนะคะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะผืนนี้ปกติแปดร้อยบาทนะคะคุณแม่มาโปรห้าร้อยนะคะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะรอบโปรนะคะรอบค่ะ คุณแม่ไม่เคยได้จัดสถานที่นะคะ ค่ะแบบเรียบง่ายค่ะ ค่ะแบบเรียบง่ายนะคะ ตั้งกล้องตรงไหนแดดไม่เข้าค่ะลุยงานเลยค่ะ อันนี้ห้าร้อยบาทไม่มีตำหนินะคะปกติขายแปดร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะสีเขียวมิ้นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเขียวมิ้นค่ะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะมือสองแม่บอลักผ้ามือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ หกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสโรงค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเรียกว่าผ้าสโรงค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ไม่มีที่ขาดนะคะเอาไปให้คุณยายนุ่งหรือเราจะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยมากค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะ ค่ะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทค่ะสีม่วงค่ะ ค่ะโอกาสดีนาทีทองนะคะรอบโปรนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนิค่ะใส่ออกบุญออกงานได้ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะยิ่งเก่ายิ่งสวยนะคะสีม่วงไอค่ะ ค่ะ ค่ะม่วงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแม่บอลลักผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะผ้ามือสองค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะลายต้นสนนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นม่วงชมพูค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะมันเป็นสีธรรมชาติย้อมมาจากเคค่ะ ค่ะนี่ก็ไม่มีบาดแผลนะคะไม่มีบาดเจ็บนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าค่ะผ้ามือสองค่ะ ค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี้ค่ะสีเคค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ผ้าหายากค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะหายากมากนะคะ ค่ะคุณแม่ตรงไหนเขาก็แพงของเขาเขาก็หวงของเขาค่ะผ้ามือสองเนี่ยมีแต่คนรักคนหวงนะคะ ค่ะผ้ามือสองมีแต่คนรักคนหวงค่ะ ค่ะนี่ก็ไม่มีตำหนินะคะไม่มีบาดแผลนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ปกติหกร้อยค่ะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกมะลิค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะเอาไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ นิดหน่อยค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะแหว่งขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเรา เราเย็บได้ค่ะปาดได้ค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะแผลด้านกลางไม่มีนะคะ ค่ะแหว่งนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะสีพื้นผ้าเป็น ค่ะสีม่วงมังคุดค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายสวยมากค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะรอบโปรนะคะไม่มีบาดแผลนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นรอบโปรค่ะ ค่ะนี่ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะปกติหกร้อยบาทหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทค่ะออกโทนสีแบบผืนใหญ่นะคะเต็มสองเมตรนะคะห้าร้อยบาทนะคะโอกาสดีนาทีทองท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทช้าหมดก่อนนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสีนี้ย้อมจากมะเกลือค่ะ ค่ะลายสวยนะคะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะผืนใหญ่เต็มสองเมตรมีน้ำหนักงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ผืนใหญ่ค่ะนี่แหละของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณแท้ค่ะยิ่งเก่ายิ่งสวยนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะผ้ามือสองค่ะคุณแม่คุณแม่ขายผ้าต้องทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสีออกสีทูโทนนะคะสีตุ่นๆสีทูโทนค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างผืนหนาด้วยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ